อากิระ นิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ประกาศรายชื่อ 23 ผู้เล่นที่จะลงทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี 2022 ในค่ำคืนของวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2504 โดยเกมนี้ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย และนี่คือรายชื่อ 23 ขุนพลช้างศึกที่จะทำการแข่งขันในค่ำคืนนี้ พร้อมเบอร์เสื้อที่กุนซืออย่างอากิระ นิชิโนะนั้นมอบให้กับนักเตะแต่ละราย เริ่มจากหมายเลข1ครับเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมตำแหน่งผู้รักษาประตู หมายเลข2เป็นสุพรรณทองสง หมายเลข3เป็นสัสลักษณ์ไหประโคน หมายเลข4เป็นมานูเอลทอมเบีย หมายเลข5เป็นพรรษาเหมพิบูล หมายเลข6เป็นสารัตอยู่เย็น หมายเลข7เป็นสุภโชคสารชาติ หมายเลข8เป็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์ หมายเลข9เป็นอดิศักดิ์ไกรสอนหมายเลข10เป็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร หมายเลข11เป็นพีรดลฉ่ำรัศมี หมายเลข2เป็นเอเนโตภูผา หมายเลข3เป็นเจริญศักดิ์วงกร หมายเลข14เป็นปฐมพลเจริญรัตนพิรม หมายเลข15เป็นนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม หมายเลข16เป็นพีรวัฒน์สุขจิตธรรมกุล หมายเลข17เป็นสุพนัทเหมือนตา หมายเลข18เป็นเอกนิษฐ์ปัญญา หมายเลข19เป็นคริสตองโด หมายเลข20เป็นปวีตันทะเตมี หมายเลข7เป็นพานุพงศ์พลซา หมายเลข22เป็นสุภชัยใจเด็ด และหมายเลข23เป็นศิวลักษณ์เทศสูงเนินในตำแหน่งผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับ นี่คือรายชื่อ 23 ขุนพลทัพช้างศึกกับค่ำคืนแรกของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นเองนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เหล่าบรรดาแข้งทั้ง 23 คนในการสู้ศึกในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ รวมถึงบรรดาเหล่าทีมชาติไทยที่เดินทางไปฝึกซ้อมร่วมกัน และทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้การรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ